นิชาขอถามหน่อยทำไมถึงเลือกรถที่ซันออโต้คะมาออกรถที่ซันออโต้
อ่าอย่างแรกเลยนะคะก็คือถูกใจในโปรโมชั่นด้วย แล้วก็สภาพรถดีค่ะ ชอบค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับนิชาที่ซันออโต้เซ็นเตอร์อีกแล้วนะคะ ลูกค้า วันนี้นะคะ ให้ลูกค้านี่แนะนำตัวก่อนวันนี้ ลูกค้าชื่ออะไรคะ
สัตติมาค่ะ
ศาสีมา พี่ผู้ชายชื่ออะไรคะ
สรายุทธ
อ่าพี่ศาสีมากับพี่สราลุวันนี้มาทำอะไรเอ่ย
วันนี้มารับรถที่ซันออโต้คาร์ค่ะ
อ่ามารับรถนะคะนิชาขอถามหน่อยทำไมถึงเลือกรถที่ซันออโต้คะมาออกรถที่ซันออโต้
อ่าอย่างแรกเลยนะคะก็คือถูกใจในโปรโมชั่นด้วย แล้วก็สภาพรถดีค่ะ ชอบค่ะ
อ่าสภาพรถดีชอบถูกใจนะคะ เมื่อกี้รับรถจากใครเอ่ย
จากเฮียซันเลยค่ะ
อ่าเขาอธิบายละเอียดไหมคะ
ค่ะอธิบายได้ละเอียดครบถ้วนเลยค่ะ
อ่า อ่าตอบถามอะไรตอบได้ทุกคำถามเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ารับรถกับเฮียซันโดยตรงเลยนะคะลูกค้าวันนี้นะรถคันนี้นะคะ มีอะไรแถมไปด้วยคะวันนี้
เป็นล้อค่ะ
อ่ารอ
ครบเลยค่ะ
ค่ะแล้วที่สำคัญอันนี้ได้อะไรด้วย เครื่องเสียง
ใช่ค่ะ
อ๋อมีแถมเครื่องเสียงให้ด้วยนะคะลูกค้าคันนี้นะคะ คุ้มสุดๆเลยนะอ่ะวันนี้นะคะอยากให้ลูกค้าเชิญชวนแนะนำลูกค้าที่กำลังจะอยากซื้อรถมือสองค่ะ ให้มาซื้อรถที่ซันออโต้หน่อยจ้า
ค่ะ ก็ใครที่สนใจนะคะ มาที่ซันออโต้ได้เลยนะคะ สภาพดีรถสวยค่ะ แล้วก็มีโปรโมชั่นเต็มที่ด้วยค่ะ
อ่าที่ซันออโต้มีบริการหลังการขายด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะดีมากเลยค่ะ
อ่ามีบริการหลังการขายกับลูกค้าด้วยนะคะ ใครอยากหารถสักคันนะคะ คุณภาพดีนะคะ พร้อมขับออกไปเลยนะคะ นึกถึงซันออโต้นะคะ ทางซันออโต้มีบริการหลังการขายมากกว่า ยี่สิบห้า ปีแล้วนะคะ โดยประสบการณ์ของเฮียซันออโต้เลยนะคะ ลูกค้าวันนี้นะคะ มิชา พี่ศาสีมา แล้วก็พี่สรายุทธขอลาตัวขอลาไปก่อนนะคะ คัดรถสวยประกันซ่อมพร้อมขับที่ซันออโต้เซ็นเตอร์ค่ะ สวัสดีค่ะ